ท่านนโยคาวาจรทั้งหลายคําว่าะโยคาวาจรก็หมายถึงว่าทั้งพระทั้งมีนทั้งราวาดที่ปฏิบัติพระกรรมฐาน <c oughs> ตอนนี้ไปก็จะขอแนะนําในการเจริญปฏิบัติพระกรรมฐานคาว่ากรรมฐานรวมทั้งสมถะและวิปัสสนาญาณก่อนที่บรรดาทุกท่านจะทําอย่างอื่นทั้งหมด อันดับแรกขอทุกคนจงตั้งใจเอาสร้างความชนะนิวรนให้เกิดขึ้นถือว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนิวรนเพราะว่านิวรนนี่เป็นตัวสำคัญมากถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะได้สมาธิก็ไม่เกิดคำว่านิวรนตามพระไตรปิฎก ท่านแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลังนี่การเจริญกรรมฐานต้องมีทั้งศีลสมาธิปัญญาพร้อมถ้าหากว่าบางเอิญมินิวร์เข้ามาแทรกใจอย่างใดอย่างหนึ่งเวลานั้นก็ถือว่าเราเป็นคนไร้ปัญญาถ้าไร้ปัญญาสิอย่างเดียวการเจริญสมาธิไม่มีผล ก็อยากขอพูดถึงชื่อนิวรณ์ห้าอย่างให้ทราบนิวรณ์ข้อที่หนึ่งก็คือกรมฉชันทะที่มีความรู้สึกพอใจในการมรมเช่นรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นนวาทในเก็อบ้ข้อที่สอง ก็ได้เกิดวกความจองล้างจองผลานความโกรธความพยาบาทก็ดีสามความง่วงที่ที่สี่มีลมฟุ้งส่้นเกินไปข้อทีห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้าอย่างนี้ขอบันดาท่านพุทธบริษัทและพโยคาวจรทั้งหมดในขณะที่ท่านจะเจริญสมาธิต่ตอไป จงตั้งใจว่าในช่วงที่ทำสมาธินี้เราจะไม่ยอมเป็นทาสของนิวรณ์ทั้งห้าประการแม้แต่อย่างใดอย่างหนึง่งเราจะไม่ยอมให้นิวรณ์ห้าประการเข้าครอบคอบคุมใจ <c oughs> แต่ทั้งๆท,ที่เราคิดอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จิตเป็นคบหาสมาคมนิวรณ์มาหลายสงไขยกับ มันก็ต้องเผลอก็ไปหานี้บอลจนได้ถ้าจิตเผลอก็ไปหานิวรณลก,ก็เริ่มต้นภาวนาใหม่ให้ตั้งใจ,จเฉพาะการคำนึงถึงและภาวนาอย่างเดียวการเผลอพลั้งเป็นของทร่าดาบรรดาท่านพุทธบริษัทคือต้องมีเผลอถ้าเผลอก็เริ่มต้นใหม่เผลอก็เริ่มต้นใหม่ทำแบบนี้ไม่ชช่าการจะฉินจิตจะทรงสมาธิ ต่อไปก็ขอพูดถึงวิธีปฏิบัติเพราะว่าการอธิบายนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นหลักวิชาเป็นแนวปฏิบัติก่อนที่จะทำอย่างอื่นทั้งหมดให้ตั้งใจคิดว่าเวลานี้เราจะเป็นผู้ชนะนีวอนมีความรักเป็นต้นในช่วงนี้เรายังงดความรักงดความโกรธงดความหลับงดความหงสุสหงิดความสงสัย ตั้งใจเอาชนะแล้วก็ขอชนะโชคราวในเมื่อเรายังตัดนิวรณ์ไม่ได้ระงับโชคราวเลิกแล้วก็ไปยุ่งกัน,นิวร์ต่อไปไปยุ่งความรักก็ได้ความไม่พอใจก็ได้ความพป้งสั้นก็ได้ความหลับก็ได้ความสงสัยก็ได้ตามชอบใจเป็นกฎธรรมดาของใจเริ่มต้นอันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัท โลลมให้ใจเข้าออกก่อนถ้าถึงถามถึงอาการถึงการนั่งหากว่าท่านอยู่คนเดียวให้นั่งหรือนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้นั่งทางทั้งท่านไหนก็ตามใจชอบเท่าที่มันสบายจะนั่งกับพื้นไม่ได้จะนั่งก้าอีสบายก็นั่งได้เอ็นกายก็ได้นั่งตรงก็ได้ ก็รวมความว่าการนั่งการยืนการเดินการนอนไม่จำกัดใน,นเมื่ออยู่ตามลาพังแต่ว่าถ้าอยู่ในหมู่คณะก็มีความจําเป็นต้องปฏิบัติตามระเบียบเพื่อความเรียบร้อยในเมื่อท่านทรงกําลังใจของท่านดีพอสมควรตามระเบียบคิดว่านั่งอย่างนี้สบายใจละท่านนอนอย่างนี้สบายใจละเป็นต้น เมื่อจิตเริ่มสบายอันดับแรกเขอบรรดาท่านพุทธบริษัทเอาจิตเข้าไปรู้ลมให้ใจเข้าออกก่อนอันดับแรกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกแต่เวลาให้ใจปล่อยลมให้ใจตามสมบายอย่าบังคับร่างกายอย่าบางังจะให้ใจแรงให้ใจเบาไปเรื่องของร่างกาย ทำแบบสบ,บายๆอย่าให้เครียดขย้อนใหม่หายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้อยู่หายใจออกอาแค่นี้ก่อนทำจิตให้เป็นสุขถ้าจะภาวนาด้วยก็ให้ภาวนาตามชอบใจคาถาภาวนานีไม่บังคับท่านจะภาวนาว่าพุทธโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้ สุกโตก็ได้อิติสุกโตก็ได้นมาภาทะก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบเพราะกรรมาฐานในพุทธศาสนามีทั้งสี่สิบแบบเฉพาะแบบใหญ่แบบย่อยมีนับเป็นพันแบบเรื่องภาวนาไม่จำกัดแต่ว่าขอแนะนำคำโมนาว่าพุทโธไว้ก่อนเพื่อความสะดวกับผู้ปฏิบัติใหม่ คำโบนาว่าพุทโธสองคำเวลาให้ใจเข้านึกตามว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกตามว่าโธเอาตามนี้นะให้ใจเข้านึกตามว่าพุทให้ใจออกนึกตามว่าโธแต่ก็จงอย่าบังคับร่างกายลมหายใจจะยาวจะแรงจะเบาจะสั้นไปเป็นเรื่องของลมหายใจ ในเมื่อให้ใจภาวนาว่าพุโทโธพรอมลงใ,ใจเขาออกพอสบายๆพราจิตเป็นสุขเวลาทำฌานไม่ต้องลึกนักไม่ต้องมุ่งเอาฌานหนักพราว่าถ้ามุ่งเอาฌานหนักแล้วก็จะเกิดความหนักใจมัวยุ่งกับฌานอย่างเดียวความจริงไม่ต้องสนใจมากเอาแค่จิตเป็นสุขปล่อยใจสบายก่อน พระกรรมาฐานนี่มีสองแบบอารมณ์ทรงตัวกับอารมณ์คิดการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออกกับภาวนาตามไปอารมณ์ทรงตัวอีกอย่างหนึ่งการตักกิเลสเป็นอรมอารมณ์คิดอารมณ์ทรงตัวธรรมจิตมีกำลังฟังไปก่อนให้ใจเข้านึก,กว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธ พอเริ่มจิตเป็นสุขถ้าจิตยังไม่เป็นสุขก็ยังไม่ต้องเลิกรู้ลงเข้ารู้ลงออกเรื่อยไปถ้าเริ่มจิตเป็นสุขพอสบายตามสมควรอย่าลืมนะถ้าติดจิตยังไม่เป็นสุขไม่ต้องเลิกหรือถ้าจิตอยากจะคิดก็คิดตามตามต่อไปนี้ถ้าจิตเป็นสุขดีให้ลมทรงตัวมีความสบายไม่ต้องรีบนักอย่ารีบ ขณะหนึ่งที่ทำจะทำได้เท่าไรพอใจเท่านั้นจิตจะได้เป็นสุข <c oughs> พอจิตเริ่มเป็นสุขเราก็มาหาทางตัดอบายภูมิกันเพื่อการจเจริญกรรมฐา,านล้วต้องการอย่างเดียวอันดับแรกต้องการนะจริงต้องการนิพพานแต่ก่อนจะไปนิพพานอันดับแรกหาทางตัดอบายภูมิก่อนขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้ว จะไม่มีโอกาสให้ผลกับเราให้ทำวิธีตามนี้นะพอให้ใจเข้าให้ใจออกภาวนาตามจิตเป็นสุขให้จิตเป็นสุขซะก่อนพอจิตเป็นสุขเรื่องอารมณ์สบายก็นั่งคิดถึงความเป็นจริงคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้มีใครบ้างไหมที่จะเป็นคนไม่ตาย เมื่อใครคนโดูแล้วก็จะทราบว่าคนที่ไม่ตายนั้นไม่มีท่านผู้มีพระคุณใหญ่กับเราท่านก็ตายไปแล้วเยอะท่านที่มีอำนาจวาสนาใหญ่ท่านก็ตายไปแล้วนับไม่ถ้วนแล้วก็เราละ่ะเราก็ต้องตายเช่นเดียวกันก็คิดตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายแต่ถ้าก่อนจะตาย เราก็ต้องคิดว่าการตายแล้วมีอบายภูมิเป็นที่ไปบาปเป็นปัจจัยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเพศแปลส่รกายเป็นสัตว์เดรัจฉานความดีน้อยเป็นปัจจัยเกิดเป็นคนความดีดีขึ้นไปนิดหนึ่งเป็นปัจจัยเกิดเป็นเทวดาได้ผมถ้าความดีสูงสุดก็เป็นเหตุให้เกิดนิพพานปัจจัยกับเราเหตุ รวมกว่าันเมื่อเราเกิดเป็นคนเราเราจะไม่ยอมย้อนลงนรกวิธีไม่ยอมรับผลที่บาปให้ผลมาแล้วที่บาปที่เราทําแล้วขึ้นชี้ว่าผลข้างหน้าจะเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ด,กกดีเราจะไม่ยอมให้มีสําหรับเราวิธีทํา ก็คือขั้นต้นนึกถึงว่าชีวิตนี้มันต้องตายสิก่อนร่างกายของเราในเมื่อท่านผู้มีทรงคุณมีอำนาจวาสนาบารมีไม่ได้คนที่มีความดีสูงสุดว่าเิวดาแล้ว้งผมก็คือพระพุทธเจ้าท่านก็นิพพานพระอักษาพระอรหันตสาวกท่านหลายก็นิพพานหมดที่แล้วมันแล้วนะ พระบัจเจวติเจ้าก่อนิผ่านพระเจ้าจักรพรรดิก็สวรรคตพระราชาก็สวรรคตนับไปทวนก็ลงความว่าเราก็ต้องตายเหมือนกันถ้าตายคราวนี้ถ้าความชั่วเข้าสิงจิตเราก็จะไปสู่อาบายภูมิเราไม่ยอมแน่วิธีไม่ยอมเลยทำยังไงนึกถึงความตายก่อนรงความมาตื่นลืมตามานิดหนึ่งก็คิดไปเสมอ ว่าวันนี้เราอาจจะตายก็ได้คิดไว้ตามนี้ความจริงเป็นอย่างนั้นเพราะความตายไม่มีนิพพิทเหมายเมื่อคิดเรื่องความตายแล้วจงอย่าทำใจเศร้าหมองคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการเกิดเกิดแล้วก็ต้องตาย <c oughs> ต่อไปเมื่อเราจะต้องตายเราไม่ยอมไปอบายภูมิเราจะทำยังไง อันดับแรกเราก็ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีก่อนจะยอมรับนับถือต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมคาสอนของพระพุทธเจ้าก็ดีหรือว่าพระอริยสงฆ์ก็ตาม ท่านดีคนที่เราจะเคารพไหมความดีของท่านอยู่ตรงไหนถ้าเราถามกันมันก็ตอบกันยากก็ต้องไปดูความดีขั้นตนที่ป้องกันไม่คนลงนรกแต่ความจริงการยอมรับนักถือพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีทั้งหมดแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่งจิตเราคิดถึงอยู่ที่ภาวนาว่าพุธโธนึกถึงพระพุทธเจ้า อย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนนึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวตายและไปเกิดโพสวรรค์ไม่ชนับร้อยนับพันนับปิงโกดตามที่องค์ทรงตัดในเรื่องมัตตคุณดลีเทพบุตรตอนนี้เรามานึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์นึกตามเขาว่าก็เหมือนนกแก้วต้งคุนทองก็ยังดีกว่า ยังมีส่งไปสวรรค์ได้ตอนนี้เราจะเพื่อความมั่นใจของเราว่าเราจะยอมรับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจและไม่เคลือบแคลงสงสัยในความดีทำยังไงก็ต้องดูศีลธรรมที่พระองค์ทรงตรัสและต้องทำให้ได้ด้วยตอนนี้ขอยย้ำว่าจิตใจให้นึกถึงพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความเคารพ อนุสติเนี่ยตามนึกถึงไม่ต้องภาวนาก็ได้ตอนนี้พักภาวนาพักภาวนาจะดมให้ใจเขาออกรู้อยู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์พระพุทธเจ้าถ้านึกไปออกนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบก็ได้วัดไหนก็ได้ตามใจชอบหรือพระพุทธรูปที่บ่าเข้าปัานาป้นขาวปั้นไว้กลางแจ้งอู่ตทมรางค้าก็ได้ชอบองค์ไหนใจจับองค์นั้นพอใช้ได้ สำหรับพระสงฆ์ชอบองค์ไหนจันนึกใจนึกถึงองค์นั้นก็พอแต่เมื่อจิตนึกถึงพระพุทธเจา้าก็ไม่ต้องนึกถึงพระสงฆ์ถ้าจิตไปจับนึกถึงพระสงฆ์ก็ไปต้องนึกถึงพทธรูปจับอย่างใดอย่างหนึ่งให้ทรงตัวใช้ได้ต่อมาก็ดูพระธรรมและพระศีลและธรรมที่องค์พระพุทธเจ้าทรงตัดรวมทั้งศีลและธรรมร่วมกันก็คือศีลห้ากับกำหนดสิทธิ อันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทต,ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งสินห้าและกรหมดสิบควบกันต้องทําให้ได้ถ้าว่าท่านทําไม่ได้แสดงว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบายภูมิการเจริญกรรมฐานของท่านไม่มีผลตามสมควรสินห้ากรหมดสิบจะขอพูดร่วมกันหนึ่งทางกาย เราจะไม่ฆ่าสัตว์เราจะไม่ทรมานสัตว์แล้วก็สองร่างกายจะไม่ลักทรัพย์จะไม่คดโกงไม่ยื้อย่งเขาในทรัพย์สินต่างๆสามจะไม่นําร่างกายไปลักขโมยยื้อย่งทรัพย์สมบัติของคนอืน่นแล้วก็สี่จะไม่ร่างกายไปดื่มโุราและไม่ไรอันนี้ไม่ขอทีิบายถ้าอยากจะทราบอนิสงส ไปดูหนังสือแนะ,ะนกำกรรมฐานแบบง่ายเขามีไว้แล้วราคาไม่แพงไม่ีโฆษณาขายหนังสือราคาต่ำๆเล่มเล็กๆจะได้ไม่เพงสตังค์อริสนงเขาบอกไว้แล้วเถ้าทางวาจาหนึ่งจะไม่พูดปดสองจะไม่พูดคำหยาบสามจะไม่พูดส่อเสียดยุโยง,ส,งส่งเสริมขาแตกเรากัน น่สีจะไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์แล้วก็ทํางด้านจิตใจหนึ่งไม่อยากลักอยากขำบยทรัพย์สินเขบอกคนใดสําหรบทางกายจนะลงมือรักไม่ลงมือรักก็ลงมือไม่รักแล้วต่อมาทางจิตใจนไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทำ จะพอใจจะเพราะสมบัติที่เราหามาได้โดยชอบธรรมเท่านั้นนี่ทาเป็นธรรมะนะสองจะไม่พยบบายามจองล้างจองสานันไข่ข้อนี้แสดงว่ายังโกรธอยู่ความโกรธยังมีแต่ความโกรธไม่ขังโกรธแล้วก็แล้วกันไปไม่จองล้างจองผลานทางใจแล้วสี่มีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าสอ,สอนคือไม่ฝืนคําสอนของพระพุทธเจ้า รวมความว่ากรรมบททั้งสิบรกายร,ร่วมร่วมกับสีลนี้เป็นสี่ข้อเดียกันต้องรักษาให้ได้ขอย่าีิทีหนึ่งวันหนึ่งจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่ยึดย่างทรัพย์สมบัติของใครและก็สามและก็และก,ก็สาม จะไม่พูดโมสาวาดแน่ขอโทษนะมันจะผิดตนะ้องสามจะไม่พูดโมสาวาดเอ,อขาต้อผิดไปแล้วแล้วก็สามจะไม่ยื้อย่งคนรักของบุคคลอื่นแล้วก็สี่จะไม่ดื่มโุราเมรไรแล้วก็ห้าจะไม่พูดปด จะไม่พูดคำหยาบเจ็ดจะไม่พูดส่อเสียงอยเขาแตกกันแปดจะไม่พูดวาจาไร้ประโยชน์เหลี้ยวไหลเก้าจะไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครแล้วก็สิบไม่จองล้างจองหผางไขรโกรธยังโกรธจ้โกรธแล้วก็เลยกันสิบเอ็ดมีความเห็นถูกตามความที่พระเจ้าทรงสอนเชื่อพระพุทธเจ้าที่เป็นสิบเอ็ดว่าเพิ่มสุราเข้ามา ที่เพิ่มเข้ามาเพราะวา่ามีอดีตท่านพระวา่าท่านหนึ่งท่านถามว่ากำหนดสิบของท่านไม่เห็นมีสุราแสดงกินเหล้าได้ดีก็แปลกใจไม่เป็นไรเพื่อการความสงสัยตามนั้นจึงเพิ่มสุราเข้าม,มากรุ่ความมนัลุปฏิบัติกรรมฐา,านต้องปฏิบัติให้แน่วแน่หนึ่งอันดับแรกรู้ลมไม่ใจเข้าออก คือให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่จะให้ใจเข้าใ้ใจออกอยู่รู้พอจิตเริ่มสบายก็คิดถึงนิวรณ์ห้าประการว่าในขณะที่เราจะเรียนกรรมาฐานจะไม่ยอมนิวรณ์ห้าประการคี้กิเลสหยาบทั้งห้าอย่างให้เข้ามาครอบงามจิตเพราะนิวรณ์ห้าอย่างนี้เป็นตัวตัด ความดีของเราคือจะทําให้เราเป็นคนไร้ปัญญาได้เกันหนึ่งความชันทะความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศในช่วงนี้จะไม่มีกับเราโชคขอราสองความโกรธความยบบาทจองล้างจองผ่อนจะไม่มีกับเราโชคของราสามความง่วงในขณะที่เจริญภาวนาจะไม่มีกับเรา สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านนอกเรือต้องรอยจะไม่มีกับเราห้าการสงสัยในผลการปฏิบัติจะไม่มีกับเราต้องตั้งจิตให้ตรงตามนี้มันก็จะแพ้กันบ้างเป็นของธรรมดาหรือบ้างนิวรณ์เขาครอบงามบ้างถ้านิวรณ์เขาครอบงามจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปพอรู้ตัวก็เริ่มสตาร์ทตั้งต้นใหม่ มันเป็นของธรรมดาที่คนกําลังฝึกต้องพลาดแล้วต่อมาก็รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกการตั้งใจรู้ลมเข้าลมออกนี่เป็นการกาจัดนิวรณ์โชคคราวถ้าไม่จิตสงบหลังจากนั้นถ้าต้องการขบวานาก็ภาวนาควบด้วยขบวนาที่จะแนะนําก็คือพุทโธอย่างอื่นก็ได้ไม่จํากัด ท่านพู้ใดพูนา,ยนายอย่างอื่นคล่องมาแล้วก็แล้วกันไปไม่ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เคยใช้คำวนาว่าพุโทโธก็ง่ายและก็สั้นให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธพอจิตเป็นสุขก็หาทางป้องกันอบายภูมิต่อไปขา้างหน้านมกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย อย่าตายเมื่อไรถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตเราพร้อมยอมตายแต่จะจอมตายอยู่กับบุญไม่ยอมไม่ใช่ยอมตายอยู่กับบาปบุญก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระธรรมคำสอ,สอนของพระพุทธเจ้ายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ ถ้าเราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าก็ยึดพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งวัดใดวัดหนึ่งที่ใดที่หนึ่งก็ได้เท่าที่เราชอบจับภาพไว้เวลาบาวนาหรือว่าต้องการประสงค์ชอบใจประสงค์องค์ใดองค์หนึ่งคนนึกถึงประสงค์องค์นั้นก็ได้เวลานึกถึกกงพระพุทธรูปก็ไม่ต้องนึกถึงประสงค์จิตจะฟุ้งซ่านถ้ามันนึกเขานึกถึงพระสงค์ก็ไม่ต้องไม่ต้องนึกถึงพระพุทธรูป พราะถ้าใหม่ๆเป็นนึกตัวสองอย่างจิตจะพุ่งฟง้งา่แต่ว่าถ้าบังเอิญจิตนึกถึงพร้อมกันได้จิตไม่พุ่ง้า่ก็ทำได้เหมือนกันดีเหมือนกันหลังจากนั้นกยกกำแพงกันอวัยภูมิอนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์สมไม่พูดผิดนกามสไม่ดื่มสุราดมีไร และก็ห้าไม่พูดบดหกไม่พูดคำหยาบเจ็ดไม่พูดวาจาส่อเสียดเพื่อเจอเิเหลวไหลขอโทษไม่พูดวาจาส่อเสียดยโยงส,งส่งเสริมก็แตกเล่ากันนี่ก็แปดไม่พูดวาจาไรประโยชน์เพื่อเจอเิเหลวไหลเก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครและก็สิบ ไม่จองล้างจองฝันไขยังมีความโกรธแต่ความโกรธไม่รุนแรงนักและไม่จองเวรจองฝันไขแล้วก็สิบเอ็ดมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสอนยอมรับนับถือของท่านในความเต็มใจหลังจากนั้นก็ควบคุมกำลังใจคิดว่าการเกิดในมนุษย์โลกก็ดีในเทวโลกก็ดีในพระวโลกก็ดีไม่มีความสุข ความสุขที่จะมีจริงๆก็คือนิพพานเราต้องการพระนิพพานนี่เหลือเวลาจะพูดอีกสองนาทีก็ขอเรียงลำดับอนุสติ <c oughs> ที่พูดมาทั้งหมดท่านเรียกว่าอนุสติคือตามนึกถึง <c oughs> อนุสติจริงๆไม่ได้ทรงสมาธิแนบเน่นทำจิตคิดถึงใช้ได้อนุสติขั้นแรกก็คือมรณาปานุสติรู้ลมไม่ใจเข้าออก ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติตอนนึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติตอนนึกถึงพระอ,อริยสงค์เป็นสังขานุสติตอนนึกถึงความตายเป็นมรณานุสติตอนนึกถึงกรรมบทสิบเป็นเป็นศีลานุสติแล้วก็ตอนนึกถึงนิพพานเป็นอุปสมานุสติรวมความว่าวอนุสตินิบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติจริงๆไม่ต้องเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิการเจริญสมาธิขวบรรดาทางพุทธบริษัทจะนั่งแบบไหนจะนอนแบบไหนยืนแบบไหนเดินแบบไหนก็ได้โ <c oughs> ดยการหนร่งสมาธิเอาแค่พอจิตเป็นสุขรูล้ลมให้ใจเข้าออกกร็รู้คำบรรนาพอจิตเป็นสุขในเมื่อจิตเป็นสุขแล้ว เริ่มสบ,บายก็หวยกลับไปจับอนามรณา,านุติกของฐานนึกถึงความตายแล้วกพพนนน็นึกถึงพระพุทธตาตุสติธรรมานุติสังขารตุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ตอนนั้นไปก็ไปนั่งไล่เบียกับบทสิบว่าสิขาบทสิบประการนี้สิบเอ็ดนะลงก็ศสินด้ดยไปสิบเอด็ดแต่ปฏิบัติจริงๆมีสิบ <c oughs> ทั้งสิบรายการนี้ระบบพคร่องข้นไหนบ้าง ข้อไหนที่ทำไม่ได้ข้อนั้นต้องทำให้ได้วันนี้ทำไม่ได้ครบพรุ่งนี้ต้องทำให้ได้ครบถ้าวันพรุ่งนี้ยังทำไม่ได้ครบวันมะรืนต้องทำให้ได้ครบกลงงความว่าจะต้องพยายามทำให้ครบให้ได้อาละบันดาท่านพุทธทบริษัททั้งหลายและประโยชน์ข่าวาจรวันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไรก็ไม่รู้วันที่สีดที่สิบสอง จำไม่ได้ไมิถุนาย,ยน2,501ตรงกับวันแรม13ค่ำเดือน7เอางี้ก็แล้วกันนะเป็นวันแนะน,นำซึ่งกันและกันแต่คำแนะน,น,นำนี้อาจจะอยู่นานแสนนานตอนนี้ไปก็หมดเวลาแล้วบรรดาท่านพุทธริษัตวทุกท่านขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์พุ่นผลปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการ